ท่านประธานที่เคารพครับกับผมครูมานิต สังพุ่ม พรรคเพื่อไทยผู้แทนเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประกำสวย ร่ำรวยประสาทประกาศ หวานข้าวสารหงอมามพร้อมวัฒนธรรมครับ ท่านประธานที่เคารพครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านคณะรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตร ที่ท่านได้ ผลึกกำลังกันทุกกระทรวงทบวงกรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือแก๊งออนไลน์ เรื่องของการพนันต่างๆก็ดีในรอยตะเข็บไม่ว่าจะเป็นตะเข็บทางพม่าทางลาว และก็ทางเขมรวันนี้ประชาชนขอบคุณมานะครับแล้วก็ลดน้อยถอยลงเหลือแต่แก๊งไทยเทานะครับตอนนี้จีนเทาปราบจีนเทาแล้วผมคิดว่าคงจะเข้ามาสู่ในตัวกลางเมืองกรุงเทพมหานครแน่นอนเพราะเมื่อวานก็เห็นตำรวจเริ่มไล่จับบ่อน ไล่จับแก๊งต่างๆเหล่านี้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาหารือในวันนี้ก็คือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นเรื่องของผู้ปกครอง ได้โทรศัพท์ผ่านผมมาเยอะในฐานะที่ผมนั้นเป็นครูและก็ชื่อว่าครูมานิตด้วย ก็เลยจำเป็นต้องลุกขึ้นมาว่าวันนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยกำลังเข้าไปสู่ในโรงเรียนประถมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็สู่จำนวนมากด้วย ก็จะเป็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นในวันหน้า นะครับเราป้องกันยาเสพติดป้องกันยาบ้าต้องป้องกันต่างๆหลายเรื่องแต่วันนี้ประเด็นเนี้ยนะครับ เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่เข้าไปสู่เรียนมาในแบบของรูปตุ๊กตาบ้างท่านประธาน ในรูปของการ์ตูนที่เป็นตัวนำก็คือตัวสูบ นะครับซึ่งเด็กตามกันท่านประธานก็ทราบเพราะท่านประธานก็เป็นเด็กมาก่อนแล้วท่านประธานก็อยู่ในแวดวงกับเยาวชนก็เห็น นะครับก็ทำให้ทดลองพอเกิดทดลองแล้วมันก็กระจายขึ้นไปวันนี้ก็ฝากไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีกระทรวงพาณิชย์ก็ดี กระทรวงศึกษาธิการก็ดีก็เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเริ่มพยายามให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ออกมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับ แล้วก็กระทรวงการคลังโดยกรมศุลกากรก็ดีนำจับสิครับ จับให้ได้สัก2 3 4 5 รายแล้วก็ลงในข่าวหนังสือพิมพ์ทุกวันทุกวันทุกวันโดยเฉพาะแอเรียที่อยู่ติดกับโรงเรียน นะครับมันก็จะทำให้พวกเหล่านี้กลัวขึ้นเพราะเป็นของผิดกฎหมายภาษีก็ไม่ต้องเสีย นะครับก็เลยฝาก ผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานเหล่านี้แหละครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงศึกษาวันนี้เขากำลังทำอยู่อันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็กระทรวงการคลังโดยกรมศุลกากรแล้วก็สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคก็เห็นรัฐมนตรีจิรพรไพศิลป์ออกมาออก action กำลังทำกันอยู่นะครับโดยเฉพาะ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคฝากหน่วยงานเหล่านี้ช่วยกันเถอะครับช่วยเด็กวันนี้เพื่ออนาคตของประเทศไทยในวันข้างหน้าครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ต่อไปนะครับท่านคอซีมามุครับเชิญฮะ